ผู้หญิงคือผู้สร้าง ผู้ให้โอกาส ผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงที่สองของรายการภัยผู้หญิงนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณประไพยั่งยืนนะคะ ออกอากาศทาง เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด วิทยุกรมประชาสัมพันธ์นะคะ และ ยี่สิบสี่ News ออนไลน์ โดยบรรณาธิการคุณสมัยนิกุลรามนำมาออกซ้ำให้นะคะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมสามารถที่จะรับฟังรายการออนไลน์ทางเว็บไซต์นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วคลิกไปที่ฟังวิทยุออนไลน์ แล้วเลือกไปที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด นะคะ หรือจะรับชมผ่าน Facebook Live ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด นะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องช่างเทคนิคเราน้องบุญประกอบอบขินที่เปิดเพลงให้เราเมื่อสักครู่นะคะ คุณประไพคะ
ค่ะ คุณพรทิพย์คะต้องบอกว่าวันนี้สุดวันนี้สุดยอดมากเลยน้องบุญประกอบอบกลิ่นบอกว่าระบบโทรศัพท์มีปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าเรายังสามารถที่จะคุยโทรศัพท์กันได้โดยผ่านทางอุปกรณ์มือถือแบบไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ท่านผู้ฟัง
อ่าเนี่ย
ท่านผู้ชมเสียงอาจจะขาดขาดหายหายบ้าง แต่ยังบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรก เพราะว่าน้องบุญประกอบทุกทีเวลาเราเข้าสายโทรศัพท์เนี่ยจะใช้ระบบเอ่อศูนย์สองไม่ได้ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้คือเป็นทันสมัยจริงๆ
อืม
ก็คือใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ เนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ไม่ ไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตแต่ยังเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็เสียงอาจจะไม่ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเท่ากับระบบระบบสายแบบศูนย์สอง
<laughs> แต่ดิฉันก็ได้ยิน ได้ยินชัดเจนนะคะ ได้ยินได้ฟังชัดเจน
โอ้โหต้องต้องชื่นชมช่างเทคนิคของเราน้องเขาเขามีมีฝีมือมากดิเขาโทรมาดิฉันบอกว่าว่าคุณประไพครับเอ่อระบบโทรศัพท์มันมีปัญหานะวันนี้เพราะฝนตกทั้งวันเราก็เลยบอกว่าลองใช้ทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์ดูได้ไหมผมจะพยายามลองดูครับนี่เราต้องบอกว่าชื่นชมเลยว่าทำจนได้ได้สามารถที่จะคุยตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เราเป็น
ดีใจจริงๆอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้อาเรียนไปแล้วใช่ไหมออกกำลังกายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้มาเรื่องคุณพรทิพย์เตรียมเรื่องอะไรมาบ้างคะ
ก็จะถาม ว่าโรงเรียนวิเชียรมาตุเนี่ยมีที่ไปที่มายังไง แล้ววันนี้เป็นงานวันเกิดแล้ว โรงเรียนวิเชียรมาตุเนี่ยอยู่จังหวัดตรังใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะเล่าแต่ว่าเห็นว่าฝนตกไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ยกเลิกไปใช่ไหมคะเพราะเพราะกิจกรรม
ยกเลิกเฉพาะแข่งกีฬาค่ะแต่ว่า
อืม
พิธีทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะพิธีตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้ามีเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดวันกำเนิดพระราชทานของโรงเรียนวิเชียรมาตุนะคะบริเวณลานหน้าพระราชอนุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นราชินีของรัชกาลที่ห้าต้นกำเนิดยังไงบ้างดิฉันเองเนี่ย ฟังตั้งแต่สมัยที่ที่เรียนอยู่แต่ต้องบอกว่าต้องยอมรับไว้ว่า
ค่ะ
เราเรียกพูดอะไรวิชั่นหรือแนวคิดของของของแม่แก้วเนี่ยสุดยอดมากเลยนะโรงเรียนวิเชียรมาตุกำเนิดขึ้นจากพระราชประสงค์อันประกอบไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีนะคะหรือพระราชินีพระพันปีหลวงของรัชกาลที่ห้าค่ะคุณพรทิพย์
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเอ่อพระองค์ได้เสด็จมาที่ที่จังหวัดตรังนะคะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ได้เสด็จประพาสหัวเมืองมณฑลปักใต้นะคะและได้เสด็จประพาสจังหวัดตรังเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ สิงหาคม
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ตอนนี้วิเชียรเราอะนะเกิดก่อกำเนิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดปีแล้วนะคะในการเสด็จประพาสครั้งนั้นทรงมีพระปรารภว่าทำบุญทับเที่ยงเมื่อก่อนเราเรียกว่าว่าว่าอำเภอเมืองทับเที่ยงนะท
อืม ทับุเที่ยง
กวันนี้
ค่ะ
อำเภอบางรักอำเภอเมืองปัจจุบันนะคะมีภูมิลำเนาทำเลที่เหมาะสมเห็นทีเจริญก้าวหน้านี่เป็นคำพระดำริของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก้าวหน้าเป็นชุมชนใหญ่ในอนาคตสมควรมีสถานที่ศึกษา ไว้เพาะพัญญาแก่ กุลบุตรกุลธิดาสืบไป จึงพระราชทาน ทรัพย์นะคะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะคุณพรทิพย์ท่านผู้ฟังเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมคะ
อื ม ค่ะ สมัยนั้น
เป็นเงินจำนวน สี่พัน บาทนะคะสมัยพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เอา สี่พัน บาทสมัยนั้นโอ้โหเยอะนะ
เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็เป็นต้นกำเนิด แล้วก็เป็นสิ่งที่เริ่มของงานวันเกิดของโรงเรียนวิเชียรมาตุ คุณประไพเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้แล้วก็เป็นศิษย์เก่าที่รุ่นแรกที่มีผู้หญิงเข้าไปนะคะแล้วก็ได้พระราชทานแก่ใครนะคะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะพระราชทานแก่อำมาตย์โทพระยารัชดานุประดิษฐ์นะคะ
อืม ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
พระยานุประดิษฐ์นะคะ หรือว่าศิลเทพอัศดินณอยุธยา
ค่ะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในขณะนั้นนะเพื่อจัดสร้างโรงเรียนและทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าท่านเป็นเป็นเป็นพระราชทานนามเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าโรงเรียนวิเชียรมาตุหรือหลายคนอาจจะเรียกวิเชียรมาศนะคะอันมีความหมายว่านะคะฝ่ายหนึ่งสมเด็จพระราชชนนีของพระปรมินทรมหาวชิราวุธนะคะหรือพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ๋อ ค่ะ
นี่โรงเรียนวิเชียรเริ่มก่อสร้างขึ้นมาที่ถนนทับเที่ยงนะคะ
ค่ะ
ที่ที่ตำบลทับเที่ยงถนนพัทลุงแต่ว่าตอนหลังก็ย้ายไปอยู่ใกล้สนามบินนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภานะแล้วก็มาเปิดเอาวันที่หนึ่งนี่แหละค่ะ
อืม อืม
โดยมีอำมาตย์โทพระราชานุประดิษฐ์เหมือนที่ว่านะคะก็คือศิลเทพอัศดินณอยุธยาเป็นผู้ว่าราชการในขณะนั้นนะคะและรองอำมาตย์โทขุน
ค่ะ ค่ะ
เพาะนิสัยนะคะชอบหรือเชื้อรัตนะนะคะธรรมการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ก่อสร้างแล้วก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังที่ย้ายมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่าถึงวันนี้ร้อยเจ็ดปีนะคะถึงวันนี้ที่จัดงานนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าโรงเรียนวิเชียรมาตุสร้างคุณูปการให้กับให้กับ
อืม แบบ
นักเรียนให้กับศิษย์เก่าร้อยเจ็ดปีแล้วซึ่งคนที่มาเรียนวิเชียรคนแรกๆก็คงไม่มีอายุแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าร้อยเจ็ดปีอะเท่าที่ดูนะคะ
ค่ะ ก็เป็นกุลบุตรกุลธิดาค่ะที่ทำให้มีเอ่อ
นี่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยเราเพิ่งเรียกโรงเรียนวิเชียรมาตุว่าลูกแม่แก้วอะค่ะเวลามีกิจกรรม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ลูกแม่ลูกแม่แก้วเพราะว่าของ ของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ดิฉันเองอยากจะอ่านอาศิรวาทให้ฟังเพราะว่าอาจารย์ที่สอนเป็นอาจารย์ประจำชั้นดิฉันด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักประพันธ์ก็คืออาจารย์เปื้องคงแก้วนะคะได้เขียนอาศิรวาทถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงพระองค์ท่านไว้อย่างนี้นะคะ
แม่แก้วค่ะ ค่ะค่ะ
ว่า สวงชีพมอด หมายสิหมายพระ หมายพระคุณประวัตินะคะสมเด็จพระศรีพันธรรินพร้อมกายจิตต วจีปนตธรณิน สำนึกผนึกศิลประสาท คาบหนึ่งตรง กรักกำหนดทิศประพาสก่อตั้งวิเชียรมาศสถานส่งเสริมสิกขขยายและหมาย ทยาน คือเอกอุดมการประสิทธิ์ ลูกแม่แก้วคณะมาประมวลจตุรทิศ พร้อมกายวจีจิต จุลีแม้นมิ่งแม่จะเสวย สวรรค์สุขาวดี นามแม่จะคงมีนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะครูและก็บุคลากรของโรงเรียนโดยเฉพาะอาจารย์เปื้องคงแก้วผู้ประพันธ์ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ คุณ
อืม
พรทิพย์และก็ท่านผู้ฟังแล้วประพันธ์ไว้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นอาจารย์ประจำชั้นของดิฉันเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ แล้วโรงเรียนวิเชียรมาตุเนี่ยมีเอ่อ ตอนนี้นะคะมีระดับชั้นเรียนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายใช่ไหม
ตั้งแต่ มหนึ่งถึงมหกค่ะ
อ๋อเป็นการศึกษา
เมื่อก่อนมันเป็นมศใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนผู้ชายล้วน
ค่ะ ค่ะ
ตอนรุ่นดิฉันรุ่นมหกรุ่นแรกที่รับผู้หญิงเข้ามา
ค่ะ
มสี่มห้ามหก
ค่ะ
นะคะวันนี้กิจกรรมต่างๆก็มีการมอบทุนการศึกษา ในมีภาพมีการมอบทุนการศึกษาและก็มีการ ถวาย
ความ
วางพานพุ่มอะค่ะมีตัวแทนจากวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระรา
ค่ะ
พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี
ค่ะ
นาถนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เห็นมีถวายพานพุ่มก็ประมาณสี่สิบ หก สี่สิบหก พานพุ่มอะค่ะ
อืม ค่ะ
หมายถึงคณะต่างๆมีคณะที่ที่เป็นศิษย์เก่าอาจารย์ที่เป็นศิษย์เก่าลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เก่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะคุณพรทิพย์
ค่ะ
ท่ามกลางสายฝนนะคะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนเมื่อเช้าเลยนะคะ
ดี อา ทุกคนก็สู้ใช่ไหมคะทุกคนก็สู้
ก็มี เปียกกันหมดนะคะ
ค่ะ ทุกคนก็สู้
ค่ะก็มีตั้งแต่สภาโรงเรียนวิเชียรสารวัตรนักเรียนโรงเรียนวิเชียรชมรม To Be Number One นะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรก็มากันเยอะแต่ว่าถึงยังไงก็ต้องมาเพราะว่าถึงฝนตกกันแล้วก็ก็ต้องมีการจัดงานแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเลี้ยงเพลให้กับพระสงฆ์แล้วก็ทำบุญให้กับคนที่มี
ค่ะ
เอ่อ บุญคุณหรือมีคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ ผู้อุปการะคุณเนาะค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญมากนั้นมีการแจกทุนทุกปีก็มีประธานนักเรียนคุณทวีวัฒน์เส้งแก้วก็ไปแจกทุนในฐานะที่ก็เป็นประธานนักเรียนรุ่นเดียวกับดิฉันนะคะ
ค่ะ อืม
เขาก็ไปแจกทุนให้กับผู้กล่าวอาศิโรวาทแล้วก็แจกทุนให้กับนักเรียนในหลายๆส่วนผู้อำนวยการรุ่นอื่นๆที่ดิฉันเคยอยู่มีอาจารย์ฝ่ายปกครองก็มาวันนี้อายุท่านเจ็ดสิบหกแล้วท่านก็ยังแข็งแรงแต่ว่าแข็งแรงไม่มากเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าถ้ายังแซวหรือว่าถ้าสู้กับพ่อดิฉันพ่อดิฉันแข็งแรงกว่าแต่ท่านก็ยังให้ความเคารพและก็ให้ความเอ่อระลึกถึงลูกศิษย์ลูกหายังไปที่โรงเรียนอยู่ค่ะ
<chuckles> อืม
คุณพรทิพย์ท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการคืนสู่เหย้าเราด้วยนะคะเราได้พบปะท่านอาจารย์แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณต่างๆแล้วก็ยังได้ไป สืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดในส่วนของทุนการศึกษานะคะ ค่ะ
ค่ะเรียกอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะอย่างน้อยใครที่ที่เติบโตขึ้นมาและมีโอกาสทางสังคมนะคะไม่ว่าคุณจะเรียนที่ไหนคุณจะผูกพันกับโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมหรือมหาลัยเนี่ยเองอยากจะเชิญชวนว่าทุกคนควรจะคืนกำไรให้กับสังคมหรือให้กับรุ่นน้องอะค่ะถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็อย่างน้อยโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้สร้างเรามาขนาดนี้นอกจากพ่อแม่ผู้ปกครองเราแล้วโรงเรียนก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราก่อเกิดได้มีงานทำได้มีสังคมได้มีการทำงานที่ดีได้มีการเลี้ยงชีพที่ดีและก็สำนึกบุญคุณของของแผ่นดินน่ะไม่ว่าคุณจะเกิดที่พิษณุโลกคุณจะเกิดที่เชียงรายคุณจะเกิดที่เชียงใหม่หรือเกิดที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่ความผูกพันถ้าคุณผูกพันกับโรงเรียนอนุบาลก็ควรจะกลับไปที่โรงเรียนอนุบาลแล้วก็คืนกำไรสิ่งดีๆเป็นแนวคิดหรือก่อตั้งแนวคิดที่คุณคิดว่าจะทำให้กับสังคมก็อยากให้ช่วยๆกันนะคะเพราะว่าคนเราไม่มีใครอยู่ได้ด้วยคนเดียวต้องมีสังคมมีเพื่อนฝูง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
มีที่มาที่ไปทางนั้นนะคะ
ค่ะ พอดีเลยค่ะ จะเรียนคุณประไพด้วยว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี โรงเรียนที่ดิฉันได้เรียนตั้งแต่มัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกค่ะ ก็ได้ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะก็จะเป็นการคืนสู่เหย้า
อืม
แล้วก็มีทุนการศึกษาให้กับน้องๆ แล้วก็ผู้ขาดแคลนนะคะ ผู้ขาดแคลน แล้วก็การศึกษาเนี่ยทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้เนาะ
ค่ะ
เฉลิมขวัญสตรีกับวิเชียรมาตุ <laughs> ดีนะ จากตรัง
ถ้าไม่มีการศึกษาที่ดีเราก็คงไม่ได้มาเจอกันถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่
ถ้า
ค่ะ
เอ่อถ้า
ก็ <laughs> ค่ะ
ตรงจุดนี้ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะเชิญชวนนะใครก็แล้วแต่นะคะดิฉันเชิญชวนว่าถ้ามีโอกาสก็คุณจะผูกพันกับที่ไหนก็แล้วแต่ผูกพันในชั้นอนุบาลคุณจะผูกพันในชั้นประถมศึกษาจุด
อ่า ค่ะ
ผูกพันในชั้นมัธยมผูกพันในชั้นมหาลัยอยากให้ส่วนหนึ่งถ้าคุณสามารถที่จะไปคืนกำไรให้กับสังคมหรือว่าถ้าเราเรียกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ไปพบปะ
ค่ะ
พูดคุยกันบ้างก็จะทำให้เราได้มีโอกาส
คืนสู่เหย้าคืนสู่เหย้าคืนสู่เหย้าเออ
คืนสู่เหย้า
ค่ะ คืนสู่เหย้า
นะคะ
ค่ะ แล้ว
อืม
ค่ะ ทุก ทุกคนเนี่ย ถ้าเผื่อว่า อ่า กลับไปบ้าน เหมือนได้กลับไปบ้านนะคะ เหมือนได้กลับไปโรงเรียนเนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สอง เวลาที่เราพูดกันนะคะ
ค่ะ
เราก็ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยา เวลาที่เราไหว้ครูอะ จำได้ไหม ปาเจราจริยาโหติ
ค่ะ
เออ นั่นแหละ
อือฮึ
ทุกท่านกลับไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ถ้ามีกำลัง แล้วก็มีพอที่จะให้ทุนกับน้องๆได้เนี่ยค่ะ โรงเรียนของท่านเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโต แล้วเราก็จะชื่นใจ เราถึงมาถึงจุดนี้แล้ว เราต้องหันกลับไปดูว่าการศึกษาเนี่ยทำให้เราได้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะคะ ค่ะ
อืมยิ่งให้ก็ยิ่งได้อะค่ะอย่างน้อยเราก็ให้แล้วก็รุ่นน้องๆเขาก็ให้ต่อถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะทำเป็นตัวอย่างนะ
ณวันนี้เวลาวันมีโอ
อืม
เวลามีโอกาสดิฉันเองยังไปที่มหาลัยรามคำแหงเลยยังมีโอกาสก็ไปเดินระลึกถึงสมัยเก่าๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรามีโอกาสเวลามีกิจกรรมอะไรถ้าเราเป็นไปได้ดิฉันเองถึงว่าเป็นมหาลัยเปิดก็จริงที่ที่ไม่ได้เป็นมหาลัยปิดเพราะว่าเราไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีเพื่อนร่วมรุ่นกันเท่าไหร่เพราะมันเป็นมหาลัยเปิดถูกไหมคะทุกคนก็ไปเรียนเรียนเรียนแล้วก็กลับที่พักกันแต่ว่าเราก็ยังคิดถึงบางทีถ้ามีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ได้เราก็ยินดีเสมอในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าของรามคำแหงในฐานะที่ดิฉันเป็นศิษย์เก่าของรามอย่างของวิเชียรมาตุถ้ามีโอกาสดิฉันก็พยายามที่จะมาให้ได้ทุกครั้งถ้าตรงไหนมีทุนได้มีตรงไหนทำได้มีเราอาจจะไม่ควักทุนเองเราหาผู้มีจิตศรัทธาหรือหา
ค่ะ ค่ะ
ศิษย์เก่าหลายๆคนที่มีทำธุรกิจเขาก็มาอยากให้ทุกคนรู้สึกช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเด็กรุ่นหลังก็จะได้มีรู้สึกว่าเออรุ่นพี่ให้ความสำคัญกับเขานะ
ด้วยความเต็มใจเนาะ อืม ๆ ค่ะ
รุ่นพี่ยังรักยังห่วงใยยังผูกพันกับโรงเรียนนะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะทุกคนถ้าใครที่มีโรงเรียนมีครูบาอาจารย์ที่นับถือกันอย่างนี้ฉันเนี่ยกับอาจารย์ที่ที่ที่รักกันมากวันนี้ก็เจอท่านอาจารย์ปราณี
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอาจารย์แนะแนวเป็นฝ่ายที่แนะแนวเวลามีอะไรท่านก็จะเรียกหาประจำท่านเรียกลูกสาวลูกสาวมาแล้วลูกสาวครูมาแล้วเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจารย์อาภรณ์เทพอักษรเป็นอาจารย์ห้องสมุดซึ่งเคยพูดถึงท่านอยู่บ่อยว่าตอนนั้นมีอะไรท่านเราก็ไปว่างก็ไปจัดหนังสือเข้าล็อกเข้าล็อกเวลาหนังสือไหนมาใหม่เราก็ได้อ่านก่อนคนอื่น
อา ค่ะ ล ห้อง
ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ก้าวหน้ามาทุกวันนี้เพราะว่าความกวดขันของอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญก็คือความผูกพันกับเขาด้วยอะค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ คุณประไพคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ นอกจากเป็นวันเกิดของโรงเรียนวิเชียรมาตุแล้ว เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็บอกกับพี่น้องที่ฟัง ฟังวิทยุ แล้วก็ดู Facebook Live ของเราแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะกลับไปทุนบ้าง แล้วก็เฉลิมขวัญสตรีนี่ก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็
อืม
อีก
ถ้าหาคนที่ที่เรียนโรงเรียนรุ่นแรกอายุครบหนึ่งร้อยคงจะดีนะ
หนึ่ง คงจะดีมีไหม แต่ ไม่ ไม่น่าจะอยู่
<laughs> เมื่อที่วิเชียรนี่ฉันก็สอบถามเขาอยู่เขาบอกว่าไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าหาเจอได้ที่ฉันอยากจะสัมภาษณ์เขาอยากจะคุยกับเขา
<chuckles> ค่ะ
ว่าความจำยังมีอยู่ไหมเป็นแบบไหนอะค่ะ
ค่ะ
คุณพอที่ไปโรงเรียนแล้วลองถามดูแล้วก็พูดคุยมาอย่างน้อยก็ไปได้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีเขาก็จะได้รำลึกถึงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ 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 ก็อีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันลูกเสือโลกค่ะวันนี้
อืมวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะคะของ
ใช่หลาย หลายเรื่อง
รัชกาลที่หกเป็นผู้
เป็น
ให้กำเนิดวันลูกเสือโลกอะค่ะ
ค่ะ ท่านพระราชทาน พระองค์ท่านพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนะคะ เมื่อปีหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ เมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ จริงๆแล้วลูกเสือเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะคะ
อือฮึ
โดย อ่า ลอร์ดเบเดนนะคะ คำที่เคยได้ยินแล้วก็ได้ฟังกันเนี่ยก็คืออะไรคะ
ค่ะ
คุณประไพ เสียชีพอย่าเสียสัตว์นะคะ
อือฮึ อืมค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมีเจตนาแล้วก็มีจุดประสงค์เป้าหมายเพื่อที่จะฝึกให้ข้าราชการเรียนรู้วิชาทหารนะคะ เพื่อที่จะ อ่า เป็นพลสำรองค่ะ ตอนสมัยเมื่อตอนที่รัชกาลที่หก พระองค์ท่านได้เสด็จประพาสประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาเป็นพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยให้กับประเทศไทยเรา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ข้าราชการแล้วก็พลเรือนเนี่ยได้เรียนรู้วิชาทหารนะคะ
เออ
ค่ะก็
ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็การเรียนของลูกเสือไทยอะนะคะจริงๆแล้วพอมีลูกเสือหลังจากนั้นก็มีเนตรนารีจำได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกเสือเนตรนารี
นะคะ
แล้วก็ลูกเสือก็จะมีแบ่งเป็นลูกเสือสามัญ ลูกเสือเยอะแยะไปหมดเลย อันเนี้ยดิฉันก็ชื่นชมนะ แล้วพอหลังมาเนี่ยก็กระจายไปถึงเรื่อง เอ่อ ประชาชน แล้วก็ในหมู่บ้านตำบลก็จะเป็นอะไรคะ ลูกเสือชาวบ้าน
ใช่ค่ะและที่สำคัญที่ฉันเคยเคยไปอบรมลูกเสือของค่ายวชิราวุธนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ชลบุรีอะค่ะตอนนั้นเรียนของกกตก็ต้องชื่นชมว่าการทำลูกเสือสอนให้เราผูกเงื่อนเป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพรทิพย์ได้ได้ผูกเงื่อนไหมคะ
นั่นแน่ ๆ ผูกเงื่อน ได้ผูกเงื่อน
<laughs> ได้
เดี๋ยวนี้มีไหม บรรจุเข้าไปในหลักสูตรไหมว่าลูกเสือเนตรนารีจะต้องเรียน จำได้เลยทุกวันพฤหัสต้องแต่งชุดลูกเสือเนตรนารี เดี๋ยวนี้นี่คือทุกวันศุกร์ต้องแต่งผ้าไทย แล้วลูกเสือเนตรนารีนี่ยังอยู่ไหมฮะ
อะค่ะ
ยังอยู่ไหมคุณประภา
ไม่แน่ใจอะค่ะแต่ส่วนหนึ่งนอกจากวันลูกเสือวันเนตรนารีแล้ววันนี้วันกำเนิดไอทีวีนะคะเนี่ยเองในฐานะคนไอทีวีวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมวันกำเนิดไอทีวีแล้วก็ตอนนั้นสมเด็จพระเทพเสด็จนะคะเป็นวันออกอากาศครั้งแรกของไอทีวีนะคะ
อ้าว อา ค่ะ ค่ะ
ฝากนิดนึงและสมเด็จพระเทพเสด็จพระราชดำเนินที่สถานีโทรทัศน์ไอทีวีแล้วก็เริ่มออกอากาศวันนี้วันวันแรกเลยค่ะ
โอ้โฮ วันนี้เป็นวันสำคัญหลาย ๆ เรื่องนะคะ ทีนี้
ค่ะ
เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการภัยผู้หญิงของเรานะคะ มีเวลาอีกหนึ่งนาที คุณประไพจะฝากอะไรคะ
ค่ะ
นอกจาก
ก็
อ่ะ ร้อนชื้นนะ
อยากเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอะค่ะจริงๆแล้วอยากให้ดูแลสุขภาพกันและก็ช่วยรักษากฎกติกามารยาทของสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีกฎมีระเบียบมีกติกามีมารยาทเรามีสิทธิ์จริงแต่ว่าเราอย่าไปลุกล้ำสิทธิ์คนอื่นนะคะคุณมีสิทธิ์เดินถนนได้แต่ถ้าคุณเดินถนนไปเบียดคนอื่นนั่นนั่นคุณไปลุกล้ำสิทธิ์ของคนอื่นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สังคมจะดูด้วยความเรียบร้อยความสงบสุขและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าคุณเป็นคนรักษาสิทธิ์ของตัวเองไม่รุกล้ำสิทธิ์คนอื่นนะคะ
ไม่ล้ำเส้นกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ล้ำเส้นกันนะคะ คุณประไพเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยแล้วก็ อ่า นำเรื่องราวดีๆบนเครื่องบินหรือการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางด้วยรถหรือว่าเดินทางด้วยเรืออะไรก็แล้วแต่มาฝากแล้วก็มาเตือนภัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกันนะคะ วันนี้
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณน้องบุญประกอบอบกลิ่นขอบคุณคุณพรทิพย์ฉันทแดนสุวรรณที่มาร่วมจัดรายการที่สถานีนะคะ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ